Okay, everything is finished.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างใน เปิดนะ เข้ารถขี่นึง
อ่าวางอ่า วางเส้นเลเซอร์นะคะ แล้วก็ mark ลายปูน เพื่อที่จะ
อย่าใหญ่กินกันเด้อเบิ่งเบิ่งไล่เบิ่งไล่ใหญ่กินกันเด้อ
เพื่อที่จะตัดออก แต่งแต่งนิดเดียวค่ะแต่งออกตามที่ลูกค้าต้องการเลย
กาวมาก
อ๋อมัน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 ปึ๊บปึ๊บเข้านี่แหละครับ แนวตรงอีกนิดนิดหน่อยระหว่างนี้กองเขาว่างไปเราเอากองเน็บเข้าเรื่อยได้พอปาดแล้วก็เน็บเน็บเน็บเข้าถ้าถ้าแนบปั๊บก็คือได้เลย ไปหากินข้าวกัน
หาระดับ
เอาบ่ทันเอาเอาไล่
ในการติดตั้ง
แสดงว่า
เอาไล่เดียว
ต้องเอาต้องหุ่นเป็นเกณฑ์
ก่อนนะคะ
ต้องคุณมันสูงกว่า ขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้ง แนวเดียว
เยอะไป
ชุดเราบ่
นี่ลงอีก
ลงเท่าไหร่
mark ระดับด้วยเลด้วยเลเซอร์
ลงประมาณหามิล เท่ากัน
โอเค
เห็นเส้นเลเซอร์ไหมคะ
ถือปะได้ปะ
สีเขียว
ขึ้นนิดนึง
เอาไปยังเอาไอ้นี่วัดจากเส้นไอ้ใกล้วัดจากไอ้ไล่เลย
นี่เลยไหมนะ
วัดจากไล่ขึ้นไปหกเส้นอ่ากองเอาหกเส้น อ่าโอเคแค่นั้นแล้วก็โอเคเอาจับนั่นเป็นเกณฑ์
ขึ้นบานแล้วนะคะ
ไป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 
ยอด ตรงไหนตรงไหนไม่เห็น
เอาแค่เอาเนี่ย
เอากินเลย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 
เดี๋ยวให้ยกไปไหนก่อน
เสียบตรงกลางเสียบเสียบตรงกลาง ล้อล่างครับที่มาได้แบบสี่ล้อล่างครับ อ่าเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นในแปดแปดที่พี่พี่วัดที่ไม่ได้แปดแปดประมาณที่เป็นเสาที่เป็นเสารางที่ยังไม่ได้ เหมือนกันเลยครับล่างบนข้างครับโปรไฟล์ของ ยู วี ซี เหมือนกัน
แขวนบานนะคะ แขวนบานก็หมายความว่าใส่บานจ้ะ
เอ็นบินต่างกัน
แล้วกินไง
มันจะไปอยู่มั้ย
กินได้กินได้ กินได้ด้วย อ่ะสิครับเอา จอด
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว
กระจก ชุดนี้ของลูกค้าเป็นกระจก temper นะคะ ก็คือกระจกที่สั่งเป็นเป็นกระจกธรรมดาแต่ว่าไปอบให้มันมีความแข็งมาก กระจกโรสทั่วไป อันนี้เป็นออเดอร์ออเดอร์ที่ลูกค้าเพิ่มมานะคะ ก็ใส่บานครบสี่บานแล้วนะคะ ขึ้นบานแล้วนะคะ
ยังยังนี่ไปไปไปผมผมผม
ยอด ทำไมไปไม่เห็น
เอาแค่เอาเนี่ย
เอากินแล้ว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 
เดี๋ยวข้างนี้ไปไหนก่อน
เสียบตรงกลางเสียบเสียบตรงกลาง ล้อล่างครับที่มาได้แบบสี่ล้อล่างครับ อ่าเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นในแปดแปดที่ที่วัดที่ไม่ได้แปดแปดประมาณที่เป็นเสาที่เป็นเสารางที่รางนั่นเอง เหมือนกันเลยครับล่างบนข้างครับโปรไฟล์ของ ยู วี ซี เหมือนกัน
ก็จะเริ่มฉีกสติ๊กเกอร์นะคะ เพื่อ เก็บงาน ช่างกำลังยิงกาวเก็บขอบนะคะ เก็บขอบให้สวยงาม
รุนแรง
แรกได้ไหมถูกถูกต้องรุนแรกเลย
ยิงกาวซิลิโคน
พวกลูกหมูแบตที่ใช้ว่าจะซื้อมาตัดล่างออก
เอาตัดไป
เก็บการเก็บขอบงานรอยต่อนะคะ
เป็นอันนี้ว่าที่
อ่ะ
แต่
ใส่ เราใส่ดอกเราใส่เราอันนี้ตำแหน่งหู
ดึงดึงไปดู
มันถึงถึงดึงดึงดึงมาครับเข้าไป
เช็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็เก็บรายละเอียด อันนี้จะเป็นแบบที่เราส่งให้ลูกค้าดูนะคะ ที่ตกลงกับลูกค้าว่าอ๋อเราจะผลิตประมาณนี้เออติดตั้งแบบนี้ก็คือหลังติดตั้งหลังช่องโค้ง
หาหยังหาหยัง
ถึงขั้นตอนใส่อุปกรณ์ล็อกแล้วนะคะ ใส่มือจับละ ฝั่งโน้นก็ใส่มือจับเสร็จแล้ว เช็ดกระจกทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า แล้วก็ใส่มือจับแล้วก็ใส่มุ้ง ไหน mosquito net เราอยู่ไหน
ไปอุปกรณ์ต้นกระถาง แนวกระถางหน่อยดิ
เงียบห้อย
กลับบ้าน
ยังไงพี่ ไม่ได้ผมนี่มันเสร็จแล้วมั้ง
ไปช่วยแฟนไป
งามแงะ
แทนช่วยไป